ตัวนี้เลยค่ะ JOJU เพราะว่าแบบว่าเป็นสารอาหารเยอะนะคะ ที่ดีกับผิวแล้วก็กินง่ายอร่อย เห็นความต่างค่อนข้างไวนะคะ อาบน้ำทีนี่รู้เลยผิวลื่นปื๊ดแล้วเวลาส่องกระจกคือแบบอ้าชอบอ่ะ มันก็จะเป็นแบบอมชมพูแบบนี้ หรือเปล่า คือ JOJU นะ กินง่ายอร่อยด้วยแล้วก็คือแบบคอลลาเจนอัดเม็ดอะทุกคนแล้วมันอร่อยอะ ดูคือกินวันละหนึ่งถึงสองเม็ดนะคะ ตอนท้องว่างจะช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสลดสิวแล้วก็ผิวไม่มัน ลด ก็ดีตรงที่ว่าแบบว่าผิวฟูขึ้นจริง สิวยุบจริงนะคะ ราคาน่ารัก
มันเป็นสิวนะบอกเลย JOJU ช่วยได้จ้า หน้านี่คือกินแล้วมันจะดี เนี่ย กินเล่นไปเลยเนี่ยวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนนะที่เอิญกินน่ะ คือทุกคนเอิญไม่ได้อวยแบรนด์เขานะ แต่คือแบบมันดีจริง ชอบชอบมากปลื้มปลื้มจริงค่ะ